รู้ไหมครับ กาแฟอเมซอนเนี่ยมาเปิดที่ลาวเป็นประเทศแรกเลยนะครับ แล้วรู้ไหมว่ามีกี่สาขาแล้ว
ก่อนอื่นช่วยเป็นกำลังใจและกดติดตามกันด้วยนะครับ กับเรื่องราวดีๆ และไทยดีๆ ที่มีเป็นร้อยๆตอน กับช่อง THAI LAO together
สบายดี สวัสดีครับ เราก็จะกินกาแฟของดาว coffee เหมือนกันที่อยู่เมืองไทย เพราะเราก็คิดถึงที่เราเคยไปที่ปากเซ เราผ่านดิวตี้ฟรีเราก็จะซื้อดาวดาว coffee เนี่ยกลับมากินที่เมืองไทย แล้วทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่ เพราะว่าดาว coffee เนี่ยก็ยังอยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วผมก็ซื้อเป็นประจำ วันนี้นะครับเราได้บทความมาก็คือ cafe Amazon เนี่ยที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เป็นแบรนด์ไทย เป็นกาแฟของไทยที่ไปเปิดที่ลาว มาเปิดที่ลาวเป็นประเทศแรกเลยนะครับแล้วเราก็ได้ไปที่ปากเซนะครับ ไปเวียงจันทน์เนี่ยก็ได้แวะกาแฟอเมซอนเนี่ยเพื่อให้หายคิดถึงนะฮะ แล้วก็เราก็จะสังเกตว่ามีคนเข้าไปทานเยอะมากเลย แล้วคนลาวกันเองเนี่ยก็นิยมกาแฟอเมซอนเนี่ยค่อนข้างเยอะ เราก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาแบ่งปันนะฮะ เพราะว่าผมไปที่คำม่วนก็มีไปที่วังเวียง ไปที่หลวงพระบาง ไปที่ปากเซนะฮะก็ได้เจอกาแฟอเมซอนเนี่ยอยู่ในปั๊มน้ำมันต่างๆเนี่ยหรือว่าอยู่ในที่ต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะ เราก็เลยเอาเรื่องนี้เข้ามาคุยกันนะครับ เราเลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วกาแฟอเมซอนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะฮะ ตั้งแต่เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยกาแฟอเมซอนเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของปั๊มปตทนะฮะ ปตทก็คือยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งของน้ำมันที่เมืองไทย ที่มีปั๊มน้ำมันอยู่ทั่วประเทศ แต่เมื่อก่อนเนี่ยปั๊มน้ำมันก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันอย่างเดียว ผู้บริหารก็คงอาจจะนึกถึงว่า เอ๊ะ ถ้ามีคนที่มีปั๊มน้ำมันในต่างจังหวัดเนี่ย มักจะง่วงนอนขับรถไกลๆนะฮะ ก็เลยเกิดเป็นร้านกาแฟขึ้นมา เป็นร้านอาหารขึ้นมาเพื่อเป็นบริการ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะแข่งกันเกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำสะอาด ใครอยากจะแวะทำบริการให้ดีๆ แล้วคนจะได้มาแวะ ก็เลยเกิดเป็นร้านอาหารและร้านกาแฟขึ้นมา ร้านกาแฟอเมซอนก็เลยเป็นเจ้าแรกที่มันเกิดขึ้นมานะครับปั๊มน้ำมันเนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศเลย ก็เลยส่งผลทำให้กาแฟอเมซอนเนี่ยมันมีทุกที่นะฮะ ทุกเส้นทางที่ทุกคนเดินทาง แน่นอนครับเราก็เป็นนักเดินทาง พอเดินทางเนี่ยก็จะเดินทางไปที่ต่างๆนะฮะ ก็เราก็จะแวะระหว่างทาง อย่างน้อยเนี่ยเราก็จะเลือกปั๊มและว่าปั๊มไหนเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกยังไงนะฮะ มันก็เลยเกิดกลายเป็นว่า ณทุกวันเนี่ยอเมซอนเนี่ย ได้ผลประกอบการหรือได้กำไรเนี่ยมากมายเหลือเกิน มากมายแทบที่จะช่วยจุนเจือให้กับปั๊มน้ำมันให้กับ บริษัทน้ำมันนั้นได้เลยทีเดียว แล้วก็ส่งผลทำให้ทั่วประเทศเนี่ยมีด้วยกันถึง สามพันหกสิบหก แห่งด้วยกัน แบ่งออกเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเจ้าของก็คือเป็นปตทนะครับ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นแฟรนไชส์ที่เปิดให้กับคนทั่วไปเนี่ยได้เป็นเจ้าของนะครับ หลังจากนั้นประเทศแรกที่ Amazon เนี่ยเข้าไปเจรจาก็คือ สปปลาวครับ สปปลาวเนี่ยทาง Amazon เนี่ยได้เข้ามาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ในปีแรกนั่นถ้าย้อนกลับไปก็ประมาณเกือบแปดปีที่แล้วเนาะ สาขาแรกก็เกิดขึ้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดขึ้นเรื่อยมา ซึ่งผมอะผ่านไปที่ปากเซ ไปที่ปั๊มน้ำมันแถวแถวในตัวเมืองนะครับ ในนั้นก็จะมีร้านข้าวเปียกปู ผมจำได้เลย เป็นร้านข้าวเปียกปูที่อร่อยมาก ติดๆกับร้านข้าวเปียกปูนั้นก็คือเป็นร้านอเมซอนที่อยู่ในปั๊มน้ำมันนั้นๆ เราก็เห็นเรามีความรู้สึกว่าอ่ากินข้าวเปียกปูแล้วต้องไปจบที่กาแฟสักแก้วหนึ่ง อันนี้มันเป็นพฤติกรรมที่มีความรู้สึกว่าอ้าว ต้องได้กาแฟสักหนึ่งแก้วเนาะ แล้วก็จะสบาย หรือไม่เราก็จะเห็นที่เวียงจันทน์เนี่ยก็จะมีหลายที่เลยนะฮะที่โดนดก มีตรงถนนเจ้าฟ้างุ้มตรงริมโขงนะฮะตรง แล้วก็เห็นตรงพระธาตุหลวง ไปเวียงวังเวียงวังเวียงก็มีเราก็เห็นที่วังเวียงนะฮะที่หลวงพระบางอ่า แล้วก็ได้ข่าวมาว่ามีที่บ่อแก้วด้วยผมยังไม่เคยไปนะครับตรงบ่อแก้วห้วยทรายเนี่ยตรงนั้นก็มีด้วยเหมือนกันแต่มีอีกหลายที่เลยถ้าใครรู้นะครับว่ามีอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ยฝากคอมเมนต์แล้วลงแนะนำมาข้างล่างด้วยนะครับว่ามีอยู่ที่ไหนบ้างและใครเคยไปกินบ้างก็ฝากคอมเมนต์ลงมาข้างล่างนะครับว่ามีสาขาที่ไหนบ้างมาร่วมสนุกกันครับให้ข้อมูลซึ่งกันและกันเนาะหลังจากลาวแล้วเนี่ยก็ไปสู่ประเทศต่างๆก็คือมีกัมพูชานะครับมีฟิลิปปินส์มีญี่ปุ่นและมีเมียนมานะฮะก็จะมีอีกทางด้านบรูไนแล้วก็ทางด้านอื่นๆอีกเนี่ยค่อนข้างหลายประเทศนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย Amazon เนี่ยบุกไปตลาดทั่วโลกเนี่ยมีด้วยกันถึงตอนนี้สองร้อยยี่สิบสองสาขาด้วยกันนะครับซึ่งค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวเราเลยเห็นบทความอันนี้ขึ้นมาแล้วเราก็เลยนึกถึงนะครับนึกถึงก็คือตอนที่เราอยู่ที่เมืองไทยเราก็กินกาแฟอเมซอนนะครับแต่พอไปถึงที่ลาวแล้วเนี่ยเราก็เห็นแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเออนึกถึงเมืองไทยเหมือนกันแล้วก็มันเป็นความรู้สึกว่าจริงๆแล้วบ้านเราสองประเทศเนี้ยทั้งไทยทั้งลาวเนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับเราก็จะกินกาแฟของดาว coffee เหมือนกันที่อยู่เมืองไทยเพราะเราก็คิดถึงที่เราเคยไปที่ปากเซเราผ่านดิวตี้ฟรีเราก็จะซื้อดาวดาว coffee เนี่ยกลับมากินที่เมืองไทยแล้วทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่เพราะว่าดาว coffee เนี่ยก็ยังอยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วผมก็ซื้อเป็นประจำซึ่งขอบอกว่ากาแฟก็เข้มข้นมากๆซึ่งเป็นกาแฟซอง ทรี in วัน ที่ค่อนข้างเข้มข้นและผมก็ชอบมากๆนั่นเป็นความคิดถึงนะฮะถ้าเกิดว่าเราแค่ไม่ได้เดินทางกันก็ไม่เป็นไรเราเพียงแค่คิดถึงกัน แล้วก็หยิบยื่นในสิ่งดีๆเข้าหากัน เห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เรานึกถึงแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วครับ คราวหน้าถ้าเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ